สวัสดีนักเรียนชั้น ป ห้า ที่เรียนนาฏศิลป์ผ่านช่องทางออนไลน์ที่บ้านนะครับ ในวิชานาฏศิลป์ในสัปดาห์นี้นะครับครูได้ ทบทวนนะครับความรู้เรื่องเพลงรำวงมาตรฐาน
นี่แหละเงินทอน
นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเขียนเนื้อเพลง ก่อนที่เราจะมาฝึกร้องกันนะครับ เขียนเนื้อเพลงงามแสงเดือนนะครับ เพลงชาวไทย เพลงรำซิมารำ แล้วก็เพลงคืนเดือนหงายนะครับเป็นการทบทวนสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าเรียนออนไลน์เลยนะครับ ก็ก็ครูก็กลับมาย้อนสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะบางคนเนี่ยยังไม่มีเนื้อเพลงในสมุดนะครับฉะนั้น ถ้านักเรียนที่ดูอยู่นะครับใครไม่มีเนื้อเพลงในสมุดนะครับก็ให้เขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับส่วน การร้องนะครับทำนอง ให้นักเรียนเปิดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ชื่อเพลงลงไปเลยนะครับ พิมพ์ชื่อเพลงได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ